ขอเวลานอกก่อนนะ <laughs> ของคนของกอยอยู่นี่ สบายดีเด้อป้าลุง ฮะ อ่ะ ก็นั่งแล้วนี่ สิว่าเฮ็ดหยังนี่ เอา เบิ่งแหน่ ย่าเฒ่าเว้านะ ว่าอันผู้บ่าวบ่ได้กินข้าวกินน้ำนะ เฮ็ดแนวใดบัดนี้ <laughs> โอ้ย เบิ่งแหน่ ให้กันใส่เกิบบัดนี้ ไปแล้ว ให้อาใส่ไปใช้ อายังบ่ได้ไปใส่ ให้ใส่บ่เดี๋ยวนี้นะ ให้ใส่สิ โอเค โอเค ใส่ก็ใส่วะ อ่านผู้บ่าวเป็นหยังนะ อ้ายเป็นหยัง อ้ายเป็น บ่รู้ ฮะ ไปใช้แล้ว ฮะ คือจ้าได้ไหม ห้องเอ็มด้วยจ้า เอ็มจ้า ขอเวลานอกหน่อยนะ ยัง นอกอะ ฮะ บึนบึนใช่ลูก โอ้ ฮะ
ไปไทย
มาลูก ถือเอาถ้วยแล้วกะ ไปใช้ เจ้าเขาสิไปเรียนอยู่ไทยแพงแหละ ยังเหลือแต่เธอแล้ว เรียนเป็นปีบ่เป็นหนังสือโต
พอน่ะไปเรียนอยู่ไทยแล้ว พอน่ะ มันไปไทยแล้ว ไปกับไปล่าให้ลำล่ากัน ไปรถ
หอมดากกันติ
บ้านก็โต๊ะแถกันนะติ
ดากบ่อาบน้ำติ เนาะว่าเนาะ วาดยังอาบน้ำ วาดอาบบ่น้ำ วาดอาบบ่น้ำ ฮะ บืนเฮาบ่มา เงินยังผิด เงินยัง เออ
เอาเงินเฮามาโลด
อ๋อ อีวาดมันว่าปูดมันว่า ฮะ
เฮาบ่มาโลด
สิไปไส
ไปไทยแล้วทอนบ่
ไปไทยน้ำทอนบ่
มาเอาเด้อบัตรแม่เด้อ
เออ เออ อยากก็มาเอาบัตรเด้อ เออ ถ้าเขาสิเอาไปนำ ถ้าเขาสิเอาติเฮ้ย ตามโอตูนเป็นคือขาวๆเหลื่อมๆ ฮะ เอามันเป็นหยัง บ่ หากเห็นได้ว่า เอ๊ะ มันคือตาขาวๆ
กินน้องข้างมึงก็ได้เห็นแหละร้านบอก
จังพ่อมันจังขาวๆน่ะ
กลับบ้านจ้ะกลับบ้าน
กันก็หาก็เห็นได้
ไปยังไงตู้มานะ
อิ่มแล้วบ่
ยังกลับบ้านแล้วบ่
กลับบ้านแล้ว
อิ่มแล้วบ่ อิ่มมันไหววะ
แล้วบอกว่ามาถ้าเพื่อนข่อยว่า
บอกว่าลูกเขยเจ้าของสิ
มาทันไหมฮะ
โอ้ยก็หมายไปบุญเมื่อคืนนี้
โอ้มากระทันนะนี่ โอ้
เรียกว่าเราแล้ว
ก็นึกว่ามากระทันนั่นนั่นนะ
ก็
บ่
คือเขาเป็นแพ็คนะกินแต่เมื่อคืนนี่
เหมียงลูกเอาอากระใส่ตัวเกิดมา
ส่งมา
ผู้บ่าวสิ
เสียงยาว
ผู้บ่าวสิเมื่อแหละไปลาผู้บ่าวนี่กะพอตดใจกะบ้างกะตดแหละนี่กะไร <laughs> ไปเจ้าไข่ดมเลยวัด ผู้บ่าวสิเมื่อแล้ววัดเจ้าไข่ดมเลยวัด ไปสิเมื่อแหละมาไว้ไว้ไว้เอาไหมดมไหม
อ่านขวดนุ่มนุ่มนุ่มไหมนี่
โอ้ ไปเลยทูจ้านะแม่
สบายดีลูก
ดี <laughs> เอาสิเมื่อแหละผู้สาวให้ดมนะดมโมะผู้สาวนี่กว่า
กินกับเพิ่มอิ่มเนี่ย
<laughs> อย่าได้ติว่า
อิ่มยาเพิ่ม
วัดผู้บ่าวสิเมื่อเลยได้ลูก ทุหาเลยเห็นว่าผู้สาวพาทุโอ้ยว่าผู้ชื่อกับบังแน่เห็นว่าแต่ว่าแตน <laughs> ตายเลยจะได้ลูกได้เมียนะหมูอยู่บ่นี่
พอไปเป็นเมื่อไป
ฮะ บ่เอ็มแค่ว่าผู้ชื่อก็ว่าแต่ว่าแตนนี่จ้อย เนาะ
เนี่ย ของไพ่น่ะ
โอ้ยสิ
แม่มันโอ้ยสิ
บังแน่ผู้สาวก็มาส่งนี่ ตายสิได้ลูกได้เมียอยู่บ่เอ็มเอ้ย ซ้ำนี่ก็ปุ้นท้องปุ้นใส่กูเนาะ
แม่ก็นำใจใจมากเลย
วัด อันดมแน่ตดนะ ว่าชื่อกับว่าเฮ็ดอ้วกแตกอ้วกแตกได้ได้สิได้เมียอยู่บ่ ฮะ
เมียอยู่บ่
สิได้อยู่บ่เมียนะหมู่นี่
ได้บ่
ได้ <laughs> ได้เห็นนะในวัดผู้บ่าวสิเมื่อเลยลูก
บ๊ายบายบายน้องไอ้ลูกบายน้องไอ้
อายอายเมื่อแล้วนี่วัด
เผลอเด้อขอบใจเด้อเผลอเด้ออย่า
ไม่ได้สนใจอ้ายเนาะอันนั้นกันเนาะนี่ไอเอ็มเมื่อแล้วนี่
ขอบใจเด้อเผลอเด้อ
ไอเอ็มเมื่อป้าเลยลูก ฮะ เอามาอีกว่าเครื่องนี่นะเครื่องขี่กากนี่นะ
ไหน
นี่เหรอ
อันนี้
เออ
จะได้ไปได้จงไปเจ้าไปเจ้า
<laughs> ขี่กากนี่กระดังง่ายๆเลยนี่
คนใดจังอะ
เออเจ้าว่าขี่กาก ห่าน
ฮะไอ้ก็
เอาสมพักน้ำตู้เถ่าอ่ะ
ตู้เถาเท่นะ
จักแล้ว
ตู้เถ่าตู้เถ่าตู้เหียนเดี๋ยว
เออ
ตู้เถ่าว่ะ
ไม่เท่าไม่เท่าเท่าชวดเท่าทวด แน่นะผู้ว่าเมื่อไรบ๊ายบายนะบ๊ายบายบ๊ายบายนะลูก เอายังบ่ทันบ๊ายบายยังอันนี้ เอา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 เมื่อไรเอาเอา เอาเย็กเชลเย็กเชลอยู่หันแหละเฮ็ดยังอะนะ หิวเฮ็ดยังเป่านะ ฮานเมื่อแล้วผู้ เมื่อแล้ว ไอเอ็มเมื่อแล้ว ถามไอทิศนี่เป็นอะไรมากกว่าไอทิศหั่นดอก ฮะ เป็นยังบ่เฮ็ดกับเขา ฮะ เป็นยังจะว่าบ่ไป ฮะ เมียง ถ้าบ่ไปกะนั่นแหละในเฮือนในซ่านน่ะคนไปเบิดแล้วแหละ บ่ได้ยากดอก เนาะวัด เมื่อยคือกันแหละเนาะวัดเนาะ น้อยหนึ่งกับคู่น้อยหนึ่งกับคู่ เออ บ่ไหวเลยได้ไปสิ แมว เออ ไปลุกลุกลุกอันนี้นี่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 มาเบิ่งนี่มันจับสายไฟได้เห็นบ่ลูกอันนั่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 น เห็นบ่เห็นบ่ นัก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  ว้า เห็นบ่เห็นบ่มันห้องแซวๆนะเห็นบ่ กี้นี่กะ ช่วงแต่ขี้นี่แหล้วเพิ่นน่ะ ขี่กองเก่านี่ กี้ บางแน่อ้ายตัวนะอ้ายตัวนะคู่ตาคู่มืออู้ อาก็เมื่อยแล้วว่ะ เฮ็ดอีช่างก็คู่เฮ็ดช่างก็คู่ เอามาลูกไม่นี่ไม่ใช่นี่ไพ่มานี่นะ ขี่ขี่ ขี่นะแม่รถนะขี่นะแม่ ตู้คักอยู่เนาะกินเนาะตู้นะ พอเอามาฟันอยู่ ซื้อใช่เหรอ เงินไหนเฮ้ยฮะ เท่าไหร่ เฮ้ย บ่ ดังบ่ ดังคักบ่ ดังคักบ่ ไปปีใหม่เถอะ <laughs> เอาอย่างนี่เอารถมาเฮี้ยงกัน แล้วก็ไปบ่นี่นะ มันในจอยเพิ่นเอารถเพิ่นมาเฮี้ยงไว้กับรถกันนะ <laughs> ลูกสาวตัวนี้ 5,000 6,000ผู้ใดน่ะ เออดังคักๆได้น่ะ ชื่อมาแต่ไทยเลย คักกันแล้วนั่น เออดังแบบแน่นแบบม่วนนะ ดังแล้วแบบอยากเต้นรถนะ ขี่ติลูก คักแรกนะของมันนะ บึ้นเห็ดเสียงน้ำลูกเห็ดเสียงน้ำ บึ้นบึ้นนะดอก วาดเห็ดเสียงน้ำ ของอาบ่มีเสียงของอาบ่มีเสียง ขี้ขี้หยังขี้ ฮะ ขี้ของเจ้าหั่นแหละ ผู้ขี้ไปผู้ไว้ จับดีได้รถปีนได้ รถปีนขาซี่เกิงเดิงได้ รถปีนขาซี่เกิงเดิงได้ เอาใช่กันซ่อนเบิ่งแน่เบิ่งรถเพิ่นแน่เนาะ <laughs> ขี้ขี้เพิ่นว่า โอ้ยบ่เบิ่งรถเจ้าของเลย หยังหยังลูกหยัง หยัง ให้อาขี้นี่ ว่าดอก อาขี้บ่ล้มมีล่ะคำแพง อ่ะอาขี้กับขี้อ่ะอ่ะยังไปบัดนี้ ไปบัดนี้ อันขี่แหละโอ้ยโอ้ยอาขี้น้ำเลย อาขี้ขี้ขี้อาขี้ โอ้ยบ่เบิ่งรถเจ้าของให้หมู่ขี่น้ำน่ะ โอเคโอเคอาซ่อนนะซ่อนนะซ่อนนะไปไปได้ไปได้ไปได้ซ่อนนะ ไปบัดนี้ ไปไปไป ไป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  บ่เบิ่งรถเจ้าของเนาะให้หมู่ซ่อนเนาะ โอ้คากะลีนี่โอ้ โอ้มาเลยมาเลยมาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเลยมาเลย รถ ยัง ให้หมูซ่อนบ่เบิ่งรถเจ้าของนะ เอาเอาเข้าน้ำมาจับไปหาเอา เอา เอา มาเลย เสียงยังเฮ้ย เอาเอาไปนะแม่นี่ ไป บอไปว่านี่นะ อุ้ยมานุ่มยานนะมาใส่อีกนะ ฮะ เออ มานุ่มยานมาใส่อีกนะฮะ เอา อยู่เอา อุ้ย ขึ้นขี่จับดีลูกขี่จับดี ขี่จับดีขี่จับดี ตกขุมนะตกขุมนะ ตกขุมไหน หึ หึ ไปไปย่าง มาพี่มาพี่ อ่ะขี่มาเฮือนไว้มาพี่ อ่ะ มาขี้อันนี้ เฮ็ดไหนลูก อ่ะ ฮะ อาบบ่น้ำ อาบบ่น้ำ ยกไปใช้บ่นี่ เจ้าสิยกไปใช้ เจ้าก็เฮ็ดโพดบาด เจ้าสิไปใช้บ่นี่ เจ้าสิไปใช้บ่นี่ ฮะ ระวังเด้อ หงายหลังเด้อ ค่อยๆ เด้อ หงายหลังเด้อ ขาซี่เกิงเดิงได <laughs> ขาซี่เกิงเดิงไหล ผู้น่ะเมียวเมียว ไปไปไป เห็นบ่เมียวเมียวนะ เห็นละ เมียวเมียว เมียว มันไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วลูก เฮ็ดหยัง ยังเกือบหลุดบ่เกือบบัดนี้ มันไปแล้ว มามามา มันไปแล้ว ไปแล้ว ไปเมือปะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ตัวน่ะ วัด ตัวนั้นมาแล้ว ตัวนั้นมาแล้ว พี่ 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 ตัวนี้อยู่พี่ พี่ พี่ อยู่แมว แมวอยู่พี่ แมว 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 เหมียว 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 ใช้หูกบนะ ใช้หูกบนะ กบ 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 เอฟ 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 เอฟบ่ เอฟบ่ แม่นบ่หูเอฟ ใช้หูเอฟนะลูก ใช้ แม่นใช่บ่ กบบ่ ใช่กบนะ อุ้ย โน่น โน่น โน่ บ่แม่นหู บ่แม่นหูกบ ทิบ ทิบ เยะ กิ กิเนาะ เยะ โน่ ทิบ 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 ทิบไว้หม่องเก่าอีก ไป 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 เมือ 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 ใช้กบนะ ใช้กบ หูกบ แม่นบ่ เขาขุดเลยได้ เพิ่นขุดเลยได้ลูก เพิ่นขุดแล้ว หยัง ห้องแม่ห้องไอ้พามาขุด ห้องไอ้พามาขุดไหม ห้องไอ้พามาขุดเถอะ ไปเมื่อไปเมื่อบอกไอ้พาไปเมื่อบอกไอ้พามาขุดเด้อ ไอ้พาขุดกบไป บอกไอ้พามาขุดไป บอกไอ้พาเอาเสียมาขุดไป ฮะ เมื่อบอกไอ้พาไป เมื่อบอกไอ้พาได้ ไป ฮะ เมื่อบอกไอ้พาไป เมื่อบอกไอ้พาเด้อ ไอ้พาเอาเสียมาขุดเด้อ เอ้ยเก่งเก่งเก่ง ใช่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  ยังยัง ฮะ โอ้ยสิโยกกลนางกันใหม่ก็ได้ นะคนนะโอ้ย แล้วว่าไงายหลังเด้อไงายหลังเด้อ ไงายหลังเด้อลูก ไงายหลังเด้อ โยกกลสินางโอ้ย บ่เอานะนั่นน่ะเฮ็ดหยังน่ะดึก ตั้มตั้มแบบอาทิตย์บ่ มา โอเคไปเมื่อไปดิ ตั้ม พุ่น ไปแล้ว ไปแล้ว นี่เด้นี่เด้นี่เด้ เหยียบแล้วไปแล้ว ตั้มดึก เฮ้ยเฮ้ย หาเด้นะหานะเก็บเอาพี่ นี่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  นี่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 พี่พี่พี่ นี่นี่นี่ข้างหน้านี่ หาเด้ฮะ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  ตึมลึกไป เฮ้ย ตึม เอาไหมรถดิเอาว่ารถ ไป มาพี่ เอาขี่ไปป่ะนี่ขี่ ขี่ลูก ขี่ ไปรถไฟมา รถไฟมาน่ะ รถไฟมาน่ะ รถไฟมา รถไฟ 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 วิวิ เห็นปะ ขี่มาขี่มา ขี่มา ไปขี่ไปผู้ไปโอ้โห ปีนหนาเฮ้ย ไม่ยากบรถปีนนี่ หืม
ไม่
ห้อยพี่ช้าง
ไม่ ไม่
ไม่ยัง
มามา บัง
หืม รถปีนนั่นรถปีนนั่น
บัง
แต่อาประจับไว้ปีนนั่นนี่ ปีนรถปีน ยานบรถปีนน่ะ หืม นี่ยังเจิดไปให้กนกก่อน หืม ตั้ม ไปเด้อไปเด้อแมวเด้อ แมวกัดคอเด้อย่านบ่แมวกัดคอน่ะ <laughs> บ่ย่านบ่แมวกัดคอน่ะ ฮะ ย่านบ่แมวกัดคอ ฮะ ค่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องในคลิปนี้สาวทองก็สิจบคลิปไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะไปแล้วบ๊ายบาย จ้าสบายดีว่าจะกูทุกคนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง